ส่วนช่วงเช้าวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็นำทีมรองนายกอีก 6 คนแถลงผลงานของรัฐบาลนะครับในวาระครบรอบ
ครับ
2 ปีนายกบอกนะครับว่าตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าเข้าสู่โรดแมประยะที่ 3 แล้วนะครับเพื่อที่จะผลักดันให้ประเทศไทยนะครับกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็เริ่มถ่ายทอดสดทางช่อง 11 นายกก็เริ่มต้นด้วยการอธิบายนะครับสถานการณ์ในประเทศไทยที่นำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งต่างๆโดยช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับก็เกิดปัญหาขึ้นจากเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองประชาชนมีรายได้น้อยสังคมเกิดความวุ่นวายคนมีรายได้น้อยนะครับก็ไม่เข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมการบริหารราชการแผ่นดินนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีปัญหาเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะครับและนายกก็อธิบายสรุปผลงานทั้ง
ครับ
6 กลุ่มนะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเรื่องต่างประเทศก่อนที่จะให้รองนายกรัฐมนตรีแต่ละคนนั้นก็จะเป็นคนแถลงลงในรายละเอียดต่อไปนะครับ
ครับ
นายกบอกด้วยนะครับว่าการทำงานของรัฐบาลในปีที่2นะครับก็ต่อเนื่องจากปีแรกต้องเจอกับปัญหาในประเทศที่มีความวุ่นวายขัดแย้งมีปัญหาจากภายนอกด้วยประเทศที่ตั้งคำถามกับประเทศไทยนะครับแต่รัฐบาลเองก็มีผลงานนายกบอกว่ามีผลงานเชิงประจักษ์องค์กรต่างประเทศหลายแห่งก็จัดอันดับด้านต่างๆของไทยดีขึ้นอย่างอันดับดัชนีคอร์รัปชันนะครับที่จัดอันดับเกือบ180ประเทศคือถ้าย้อนดูข้อมูลอย่างปี 2556 ไทยเราอยู่อันดับที่
ครับ
102 แต่ปีที่ผ่านมานะครับอันดับก็ดีขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 76 ส่วนการจัดอันดับความโปร่งใสการบริหารงานของภาครัฐนะครับในปี 2557 ไทยอยู่อันดับประมาณสัก 57 นะครับแต่อย่างปีล่าสุดเองอันดับเราก็ดีขึ้นนะครับอยู่อันดับที่ 25 ครับ
ครับนายกบอกว่าตอนนี้ประเทศสู่โรดแมพระยะที่ 3 เป็นการเตรียมตัวไปสู่การเลือกตั้งรัฐบาลที่จะมาจากการเลือกตั้งนะครับก็จะได้รับแผนการที่รัฐบาลนี้เตรียมไว้ให้ถ้าทำตามแผนไว้มันก็จะทำให้ประเทศไทยเข้าสู่โลกที่ 1 หรือว่าการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วครับ
ประมาณ1 ปีเศษข้างหน้านะครับ จะเป็นไปสู่ระยะที่3ของโรดแมพก็คือการมอบหน้าที่กับรัฐบาลใหม่จากการเลือกตั้งผมไม่เคยไปดึงรั้งอะไรไว้เลยเป็นไปตามโรดแมพตั้งแต่ต้นมานะทำได้ก็ทำไป นะก็ต้องรองรับ ในเรื่องของการเตรียมการในการส่งผ่านเหล่านี้ถ้าเราเปลี่ยนผ่านช่วงนี้วางพื้นฐานให้ได้สำเร็จ บ้างกำลังวางแผนอะไรต่อไปก็เรามีโอกาสไปสู่ประเทศโลกที่1ประเทศพัฒนาแล้วมีรายได้เฉลี่ยประชากรสูงขึ้น
นายกเน้นย้ำว่ารัฐบาลพยายามขับเคลื่อนประเทศในทุกมิติให้เกิดความต่อเนื่องที่ผ่านมาสภาปฏิรูปประเทศเสนอประเด็นที่ต้องปฏิรูปมาให้ 42 เรื่องรัฐบาลทำไปแล้ว 37 เรื่องก็มีหลายเรื่องเหมือนกันที่ต้องเตรียมการเอาไว้ทั้งเศรษฐกิจสินค้าเกษตรที่มีปัญหาตกต่ำตอนนี้ก็ต้องเตรียมผลกระทบจาก Brexit หรือว่าการที่อังกฤษออกจากการเป็นสมาชิกภาพของสหภาพยุโรปภัยธรรมชาติก่อการร้ายเรื่องของผู้อพยพนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลต้องพิจารณา นายกขอบคุณคนไทยอีกครั้งที่เข้าใจรัฐบาลแม้ว่าอาจจะมีบางคนไม่เข้าใจแต่อย่าไปทำผิดกฎหมายขออภัยครับอย่าไปให้คนที่ทำผิดกฎหมายมาชี้นำได้รัฐบาลจะจัดการกับคนกลุ่มนี้ไม่ให้มีที่ยืนครับ
ผมขอขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนอีกครั้งที่เข้าใจ และก็ไม่เข้าใจก็มีอยู่บ้างนะ แล้วก็ไว้วางใจรัฐบาล ขอยืนยันว่ารัฐบาลคสช.จะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ ขอให้ท่านที่อยู่เคียงข้างกับประเทศไทยไม่ต้องเคียงข้างกับผมเคียงข้างประเทศไทยของท่านร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันในการปฏิรูปประเทศไปสู่ประเทศที่เจริญก้าวหน้าทุกอย่างนั้นเป็นความหวังเป็นความตั้งใจของผมและครม.ทุกคน นะของรัฐมนตรีทุกท่านตลอดข้าราชการทุกคนในวันนี้ผมก็เชื่อมั่นว่าเป็นความหวังของคนไทยทุกคนด้วย ทุกอย่างนั้นจะเป็นจริงได้ถ้าคนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจเดินไปด้วยกัน เราจะต้องเจริญเติบโตและแข็งแกร่งไปด้วยกันนะครับ Stronger Together ความสำเร็จเหล่านี้จะเป็นความสำเร็จร่วมกันของพวกเราทุกคนและของประเทศไทยในอนาคตขอบคุณครับ
ย้ำนะครับเรื่องของความร่วมมือนะครับคือถ้าให้รัฐบาลทำคนเดียวคงไม่สำเร็จประชาชนทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับหลังจากนายกแถลงผลงานเสร็จแล้วนะครับก็เปิดโอกาสให้รองนายกทั้ง6คนแถลงผลงานต่อก็เริ่มที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับก็แถลงผลงานด้านความมั่นคงในรอบ2ปีที่ผ่านมาพลเอกประวิตรบอกนะครับว่างานด้านความมั่นคงในปัจจุบันไม่ใช่เกี่ยวข้องแค่เฉพาะด้านทหารเท่านั้นนะครับแต่ก็เชื่อมโยงกับทุกเรื่องทั้งด้านสังคมทั้งด้านเศรษฐกิจโดยที่ผ่านมารัฐบาลเองนะครับก็ได้ใช้งานด้านความมั่นคงเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประเทศครับรวมถึงการยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตประชาชนให้อยู่ดีกินดีมากขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีส่วนสำคัญทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศเองก็ขยายตัวดีขึ้นด้วยครับ
ครับ
ในภาพรวม ของงานด้านความมั่นคงนั้น ก็เป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศ ซึ่งปัจจุบันจะมีมิติกว้างขวางและก็ หลากหลายไม่เฉพาะในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยของชาติเพียงอย่างเดียว แต่อนาคตและความเกี่ยวข้องกับประชาชน มากขึ้นเช่นพวกภัยพิบัติ ยาเสพติด แรงงานต่างด้าว การก่อการร้าย และอาชญากรรมข้ามชาติเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เป็นภัยคุกคามนะครับ ต่อประเทศของเรานะครับ
ครับฟังทั้งนายกรัฐมนตรีฟังทั้งรองนายกประวิตรแล้วฟังมุมมองของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยดร.วิรไทสันติประภพผู้ว่าวิรไทให้ความเห็นเกี่ยวกับผลงานรัฐบาลนี้2ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญสามารถช่วยกระตุ้นการบริโภคการลงทุนในประเทศให้ฟื้นตัวขึ้นได้ดี ก็พบว่าการขอรับการส่งเสริมการลงทุนก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในหลายอุตสาหกรรมด้วยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมใหม่ที่เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลก็มีมากมันอาจจะยังไม่เห็นผลทันทีเพราะว่าการลงทุนก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ติดปีกประเทศไทย สร้างความสามารถในการแข่งขันระยะยาวได้นะครับก็เป็นไปในเชิงบวกสำหรับมุมมองของผู้ว่าวิรไทยครับ